สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต สาม เป็นหน่วยงานกำกับ ดูแล ส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และกระทรวงศึกษาธิการ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผลการดำเนินงานดังนี้ด้านความปลอดภัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีระบบดูแลช่วยเหลือและคุ้มครองนักเรียนที่เข้มแข็ง สถานศึกษาทุกแห่งมีแผนมาตรการ ในการจัดการภัยพิบัติและภัยคุกคามรูปแบบใหม่ นำระบบมาตรฐานความปลอดภัย เอ็ม โอ อี Safety Center มาใช้ในการแจ้งเหตุในสถานศึกษา และเพิ่มช่องทางติดต่อสื่อสารหลากหลายช่องทาง เพื่อให้การช่วยเหลือนักเรียนเป็นไปอย่างรวดเร็ว ทันท่วงที ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีเครือข่ายกับครูนักจิตวิทยาโรงเรียน และเครือข่ายสหวิชาชีพ ในการช่วยเหลือคุ้มครองนักเรียน และมีการดำเนินกิจกรรมเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับผู้เรียน ด้วยโครงการลูกเสือต้านยาเสพติด โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดภัย ทำให้ครูและนักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ และภูมิคุ้มกันพร้อมรับมือการเปลี่ยนแปลง จากภัยคุกคามรูปแบบใหม่ทุกรูปแบบและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษายังได้รับรางวัลชนะเลิศ หน่วยงานทางการศึกษา เสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศ The Best Safety Practice ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากกระทรวงศึกษาธิการ ด้านโอกาสทางการศึกษา มีการส่งเสริมให้ผู้เรียนเข้าถึงโอกาสทางการศึกษา และป้องกันการหลุดออกจากระบบ รวมทั้งช่วยเหลือเด็กตกหล่น เด็กออกกลางคัน และเด็กด้อยโอกาส ให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา โดยพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือและคุ้มครองนักเรียนให้เข้มแข็ง ส่งผลให้ประชากรวัยเรียนเข้าเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง คิดเป็นร้อยละร้อย ผู้เรียนที่จบชั้นประถมศึกษาปีที่หก ศึกษาต่อ คิดเป็นร้อยละร้อย และผู้เรียนที่จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ศึกษาต่อ คิดเป็นร้อยละเก้าสิบของผู้เรียน ดำเนินการติดตามค้นหาเด็กตกหล่น เด็กออกกลางคัน ให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา จำนวนเจ็ดราย คิดเป็นร้อยละร้อยส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กพิการและเด็กด้อยโอกาสได้เข้าถึงโอกาสทางการศึกษา เพื่อลดปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ได้จำนวน หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบสาม คนดำเนินกิจกรรมกองทุนสานฝันปันรัก ถักทอสายใย ทานน้ำใจเพื่อนักเรียนสพปมคสาม ด้วยการระดมทุนในวันพิเศษต่างๆของผู้มีจิตศรัทธา เพื่อช่วยเหลือนักเรียนผู้ยากไร้ ด้อยโอกาส หรือประสบเหตุอุบัติภัย ที่ต้องได้รับการช่วยเหลือเป็นการเร่งด่วน มีเงินกองทุนหมุนเวียนจำนวน สามแสน สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วยเหลือนักเรียนไปแล้วจำนวน สิบหก ราย ด้านคุณภาพการศึกษา ส่งเสริมกระบวนการนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา โดยใช้การมีส่วนร่วมจากองค์คณะบุคคล กตปน ศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา ศึกษานิเทศประจำศูนย์เครือข่าย และชมรมครูในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาทำให้ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้เรียนในระดับปฐมวัย มีผลการประเมินพัฒนาการทั้ง สี่ ด้าน ผ่านเกณฑ์ประเมินคุณภาพระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสี่จุดห้าแปด ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่าน ได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด เมื่อเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมา โดยรวมมีคะแนนเฉลี่ยเพิ่มขึ้นผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม มีผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน ได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ ห้าสิบเก้าจุดสี่หก เมื่อเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมา โดยรวมมีคะแนนเฉลี่ยเพิ่มขึ้นผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดสามสาม เปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมา โดยรวมมีคะแนนเฉลี่ยลดลง แต่เมื่อเปรียบเทียบในระดับจังหวัดพบว่า ภาพรวมสูงกว่าระดับจังหวัดผู้เรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ สามสิบสองจุดแปดเจ็ด เมื่อเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมา พบว่าโดยรวมเพิ่มขึ้น ผู้เรียนที่มีภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ มีอัตราการถดถอยลดลง โดยด้านการอ่านลดลงร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ดจุดหกสาม ด้านเขียนได้ลดลงร้อยละ แปดสิบห้าจุดเก้าหนึ่ง และด้านคิดเลขเป็นลดลงร้อยละ แปดสิบห้าจุดเจ็ดศูนย์ และผู้เรียนที่จบการศึกษา มีผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบแปดจุดหกศูนย์ ด้านประสิทธิภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษา ได้รับการส่งเสริมและพัฒนาการดำเนินงานดังนี้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษาในสังกัด มีระบบบริหารจัดการที่เป็นดิจิทัล คิดเป็นร้อยละร้อย มีการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก ไปเรียนรวมได้จำนวน ยี่สิบสอง โรงเรียน คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบสองจุดเก้าสอง เพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมา โรงเรียนในสังกัด ผ่านเกณฑ์การประเมินคุณภาพภายใน คิดเป็นร้อยละร้อยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาออนไลน์ ได้คะแนนเฉลี่ย เก้า สิบสามจุดเก้าหนึ่ง อยู่ในระดับ เอ มีผลการติดตามประเมินผล การบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาดังนี้ ผลการดำเนินงานตามตัวชี้วัดนโยบายเร่งด่วน ได้คะแนนเฉลี่ย สี่จุดเก้าสอง อยู่ในระดับดีเยี่ยม ผลการติดตามการดำเนินงานตามตัวชี้วัดแผนปฏิบัติราชการ ได้คะแนนเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ศูนย์ อยู่ในระดับดีมาก และผลการติดตามการดำเนินงานตามมาตรฐานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ได้คะแนนเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ศูนย์ อยู่ในระดับดีมาก และเรายังดำเนินการขับเคลื่อนภารกิจไปสู่เป้าหมายอย่างต่อเนื่อง ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา สร้างคุณภาพชีวิตของเด็กไทย ให้เป็นพลเมืองดีของชาติ ภายใต้วิสัยทัศน์ของเราที่ว่าสร้างคุณภาพผู้เรียนให้เป็นคนดี เก่ง มีความสุข สู่สังคมอนาคตที่ยั่งยืน